สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Compass นะ แล้วก็อยู่กับตัวละครอย่างคิริโตะนะ
世界中のプレイヤーがあなたを待っています。
แล้วก็จะ มาเริ่มกันเลยครับ
フリーバトルで マッチング中です。
Let's go
今回は俺に前衛を任せてくれ。
อืม Gunner สอง อืม Gunner สอง
レッドチームの皆さん、準備はよろしいですか？バトルの始まりです。
เดี๋ยวเราจะไป อ่า ฝั่งศัตรูเลยนะฮะ ตัวเรามันตัวเก่ง
B を獲得しました。
เอาติด
A を奪われました。
เรียบร้อย สตัน ตายแน่เอง เองไม่รอดแน่ ว้า
敵を倒しました。
ว้า รอมันเถอะ
負けるわけにはいかないんだ。
ฉันยังไม่ได้เอาจริงนะ
C を奪われました。
สตันเบล
敵を倒しました。
มาดิ ไปเลย บ๊ายบาย เอมิเลีย
敵を倒しました。
ตาย เม เมอยู่ไหน เอ๊ะ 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 ตาย ตาย อ้าว
残りにふん。コンパスで敵を倒しました。
ว้ายแย่จัง เขาเรียกพี่ว่าสิงปืนไวน้อง ตัน ตาย
敵を倒しました。
มาดิ อ้าว เออ
味方が倒されてしまいました。
อ้าว เจ๋งดิ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
味方が倒されてしまいました。
วางป้อมอีกแล้ว ช่วงนี้เราก็เก็บอันติไว้ก่อนนะครับ เอ่อ
残り
อย่างไวไฟเพื่อน อย่างไวไฟเพื่อนใจเย็น มันบอก อ้าว เรียบร้อย เออ นี่เป็นไง ช็อต เอ่อ พลิกเกม ไม่ทันหรอกจ้า
を獲得しました。
อันตีดิ เดี๋ยวรู้ว่าอันตี อันตีแน่ เออ ว่าละ Starburst Stream ก่อนฮะ เก็บ Starburst Stream
味方が倒さ れてしまいました。
Starburst Stream เออ
味方が倒されてしまいました。
โดนวะโดนโดนตายเออ
残りさんじゅう
覚悟
อ้าว โอ๊ย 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 เอ๊ะ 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 เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน
敵を倒しました。
สตันพี่ ตาย
敵を倒しました。
เออโอเคฮะ
バトルが終わりました。勝利です。
โอ้ยอลิส skin อลิส
夢を力に、愛をみんなに。
อืม
ブルーチームの皆さん、
สู้ได้อยู่ฮะสู้ได้อยู่
準備はよろしいですか？バトルの始まり です。
Let's go โห
ビー を奪われました。
เดี๋ยวเราลงไปสตันเลยฮะ
ビー を獲得しました。
ปึ๊บ ปึ๊บอ้าวก่อเพิ่งเห็นโอ้โหต้องหาจังหวะแล้วทีนี้ลาวี่อ้าวไม่โดนเลยอ้าวอ้าวอ้าวกำลังไปเพื่อนกำลังไปกำลังไปแข็งใจโอ้ไม่แข็งแล้วโอ้ยโอ้เกลียดฮิวเชนฟอร์แมนนี่โดนโดนอยู่แล้วเก่ง
敵を倒しました。
อ้าวโอเค
味方が
俺はまだ負けるわけにはいかないんだ。
ลงไปอะเฮ้ยมันเขาจะไปอีเดี๋ยวเราไป
ビー を奪われました。
เอาป้อมเขาเลยดีป่ะวะ
敵を倒しました。
ไม่ดิไม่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 ข้ามันเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปต้องไปเออะ
敵を倒しました。
ไม่งั้นมันสองสองมันดรออะสู้ๆเป็นกำลังใจให้
A を獲得しました。
มันมาเอาฟรีเพื่อนมันมาเอาฟรีมันมันไม่เอาฟรีแล้วมันเอาบี
味方が倒されてしまいました。
ทัน ทันยังไงก็ทันฮะเรามีสตัน
ビー を奪われました。
อ้าตายการันตีเลย
敵を倒しました。残りいち名。
เน่เน่เน่
ビー を獲得しました。味方が倒されてしまいました。
ร้อย เก็บสตาร์เบิร์ดทีมก่อนได้ไหมเพื่อนอย่าเพิ่งไฟขอร้องฝั่งตรงข้ามด้วยขอร้องละจากไหนขอสตาร์เบิร์ดทีมพี่ซีเดี๋ยวต้องไปแล้วไม่ไม่ต้องไม่เก็บไม่
シー を奪われました。
โคอะไรละแพ้ไม่ดีตาย
全力で敵を倒しました。敵を倒し
เฮ้ยไม่ให้เอาโอ้โอ้ย ตาย
思い通りになると思うな。
สวยงามเพื่อน
感謝する。
味方が倒されてしまいました。
ไปอลิส
残りじゅっぴょう。
ชนะแล้วฮะทรงนี้ เพราะว่าเราได้ Starburst Stream Starburst Stream โอ้ย
敵の
ตาย
いやはや羨ましい。
勝利です。
俺の命は君のものだ。
เอ็ม วีพี ก็เป็น
最後の一瞬まで一緒にいよう。朝。
ของ เรา คิริโตะนะ ก็ระดับปรมาจารย์นะ <laughs> ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะเล่นแค่สองตาพอเหนื่อยนะครับผม แถมมีงานอีกด้วยอะก็ไปนะครับ เจอกัน